สวัสดีครับ ถ้าเปิดแอปจากคอมพิวเตอร์สามารถที่จะเปิด web app ที่สร้างจาก Apps Script ได้ปกติ แต่ทำไมนะครับเอาลิงก์นี้ไปใช้ในมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับ หรือว่าเอาไปทำ คิว อาร์ Code สแกนเสร็จก็เข้าผ่านมือถือไม่ได้ ในคลิปนี้จะมีวิธีแก้ปัญหาให้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเอาลิงก์ web app นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปสร้างเป็น คิว อาร์ Code เพื่อจะสแกนผ่านมือถือกันแล้วกันนะครับ ก็ Copy ลิงก์นี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะไปสร้าง คิว อาร์ Code ก็พิมพ์ Google ค้นหา คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ใช้เว็บไหนก็ได้ ในที่นี้ผมใช้ the คิว อาร์ code generator dot com ตรงนี้นะครับ ง่ายดีนะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl V นะครับ วางโค้ดลงไปตรงนี้ เราก็ได้ คิว อาร์ Code มาแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าจะไปใช้งานต่อก็กดดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้ผมหยิบมือถือมาครับ นี่นะครับ หยิบมือถือขึ้นมา พอหยิบมือถือขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเอามือถือนี้มาสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ผมก็จะง่ายๆก็ใช้ line นี่แหละนะครับ ไปเปิด คิว อาร์ Code ก็แล้วกันนะครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็เอา คิว อาร์ Code มาส่องนะครับ พอปรากฏลิงก์อยู่ด้านบนนะครับ ผมก็แตะลิงก์นะครับ เปิดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ พอเปิดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือนะครับ Google Drive เอกสาร Google เอกสารพบข้อผิดพลาดโปรดลองโหลดหน้านี้ใหม่เห็นไหมครับ จะยังไม่สามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหากรณีที่เจอหน้ามือถือนะครับ สแกนแล้วเป็นแบบนี้ ให้ไปที่นะครับสามจุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับอ่ะเราแตะไปเลยสามจุดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นใช้โครมเนาะนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมใช้ line เปิดนะครับ ใช้ line เปิดมันก็ไม่มีคำว่าตั้งค่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแตะเปิดในเบราว์เซอร์ Chrome ตรงนี้นะครับ แตะไปนี่เปิดในเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เพื่อให้มันเปิดด้วย Chrome ขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นแตะไปที่สามจุดขวามือด้านบนอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าทีนี้เราจะเห็นคำว่าตั้งค่าอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ พอเราเห็นตั้งค่าการตั้งค่าตรงนี้เราก็แตะไปที่การตั้งค่าเลยครับ สังเกตว่านะครับ เนื่องจากว่าเรามีการล็อกอินนะครับ ไว้อยู่นะครับ มันเลยไม่สามารถสแกนได้นะครับ วิธีการนะครับให้ออกจากระบบก่อนนะครับ ให้ออกจากระบบอีเมลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลอะไรก็ตามที่เราทำการ sync ข้อมูล หรือว่าเปิดการ sync ข้อมูลไว้อยู่เนี่ย มันจะสแกนแล้วไม่ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ให้แตะไปที่บัญชีอีเมลของตัวเองครับ แบบนี้ครับ แล้วก็นะครับดูข้างล่างสุดนะครับ ออกจากระบบและปิดการ sync นะครับ ให้ปิดตรงนี้เลยนะครับ แตะที่เมนูนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ กดปุ่มต่อไปไปเลยครับ นี่นะครับต่อไปนะครับพอกดปุ่มต่อไปเสร็จมันก็จะบอกว่าดำเนินการต่ออะไรต่างๆนี่เราก็ยังไม่ดำเนินการนะครับ ทีนี้เราก็กด back ย้อนกลับได้เลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนเลยก็ได้นะครับปิดไปแล้วก็สลับมาที่ line เราอีกครั้งหนึ่งครับ เปิด line ของเราขึ้นมาเพื่อจะทำการสแกนนะครับอ่าผมก็จะทำการสแกนอีกครั้งหนึ่งอ่า พอสแกนติดนะครับผมก็จะแตะไปที่ลิงก์ web app นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับ พอเราแตะไปที่ลิงก์ web app แล้วรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ระบบก็จะทำการเปิด web app ของเราได้แล้วแบบนี้เลยนะครับ และเราก็สามารถใช้งานนะครับ web app ที่สร้างจาก Apps Script ของเราได้นะครับ ก็สามารถนะครับใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีการนี้สรุปก็คือนะครับให้ออกจากระบบนะครับบัญชีอีเมลใน Google Chrome ก่อนนะครับ แล้วค่อยสแกนก็จะใช้งานได้เหมือนตัวอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ติดปัญหานี้ไปลองแก้ปัญหาตามนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ